พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันพุธที่สิบห้ามกราคมคริสตศักราชสองพันยี่สิบห้า คำพยานชีวิตโดยคุณเดวิดบันบรอฟเคนตักกี้สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องเลือกที่จะรับใช้ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันปรากฏในพระธรรมลูกาบทที่ยี่สิบสองข้อยี่สิบเจ็ด ด้วยว่าใครเป็นใหญ่กว่าผู้ที่นั่งโต๊ะหรือผู้เดินโต๊ะ ผู้ที่นั่งโต๊ะไม่ใช่หรือ แต่ว่าเราอยู่ท่ามกลางท่านทั้งหลายเหมือนผู้รับใช้ คุณเดวิดบันทรอฟเป็นพยานว่า
เมื่อผมมีอายุมากขึ้น การเล่นกีตาร์ซึ่งเคยเป็นสิ่งที่ผมชอบตั้งแต่อายุ สิบสาม ปีก็หล่นหายไป ตอนหนุ่มผมเล่นในวงดนตรีโดยสามารถอยู่เล่นได้เกือบทุกคืน แต่ผมหยุดเล่นไปและเกือบจะไม่ได้ติดต่อกับเพื่อนในวงอีกเลย เมื่อไม่นานมานี้ ตอนผมอายุ หกสิบเอ็ด ปี เพื่อนที่เล่นเพลงกับทีมนมัสการในโบสถ์ชวนผมให้เข้าร่วมวงด้วย ผมรู้สึกประหม่าและจะกลับมาเล่นอีกได้ไหม ถ้าได้จะเล่นได้ดีพอไหม ผมฉวยโอกาสเข้ามาร่วมซ้อม ผมอยู่ข้างหลังเล่นแบบเบาๆ โดยไม่แน่ใจว่าจะเข้ากับคนอื่นในวงได้หรือไม่ กลุ่มนี้ให้การต้อนรับ มีความอดทน และใจเย็น พวกเขาหนุนใจผม และในที่สุดผมก็ได้เข้ามาร่วมเป็นสมาชิกในวง ตอนนี้ผมเข้าใจความหมายของสิ่งที่อาจารย์เปาโลเขียนมากขึ้น ของประทานนั้นมีต่างๆกัน แต่มีพระวิญญาณองค์เดียวกัน ความตั้งใจและการกระทำเพื่อเข้าร่วมสำคัญกว่าการนำสิ่งของมีค่ามาให้ที่คริสตจักร ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าจะใช้ของประทานเพื่อรับใช้พระเจ้าอย่างไร และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อนักดนตรี ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณสำหรับของประทานที่พระองค์ทรงประทานให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย และโอกาสในการร่วมรับใช้กับผู้อื่น อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ